สวัสดีครับวันนี้มาชมตัวนี้กันบ้างนะครับตัว KTC นะครับเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นอีกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นคู่แข่งกับตัวโทเน่นะครับแต่ก็จะมีความคลาสสิกมีความ ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นตรงไหนนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับตัวนี้จะมาให้ดูตู้ เก็บแบบนี้ก่อนนะครับแบบที่เป็น3ชั้นนะครับฝาหน้าเปิด นี่ครับก็จะมีชุดอุปกรณ์ต่างๆมีถาดใส่น็อตเป็นแม่เหล็ก ให้ด้วยนะครับ นี่ครับไขควงเขาจะมีเอกลักษณ์ตัวนี้นะครับมีปุ่มๆเอาไว้ เสริมแรงให้กระชับมือนะครับ ครับดูบึกบึนน่าใช้นะครับ แล้วก็ชุดนี้ครับจะเป็น 3/8 นะครับ บล็อกเล็กหน่อยนะครับ 3/8 นี่ครับ ตัวบล็อกให้มาสูงสุดเบอร์ 22 นะครับ ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นชุดครีม เป็นสีดำนะครับ KTC ตัวนี้กล่องดำเครื่องมือดำ นี่ครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 20,900 บาทนะครับ แล้วก็มาดูชุดถัดไปเป็นแบบ พกพานะครับยกได้ เป็นกล่องยกได้นะครับ มีกันกระแทกมุม ตัวล็อก นี่ครับ ชุดนี้ก็จะครบเครื่องขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นสีดำเหมือนกันชุดด้าม ไขควงนะครับ อยากให้มาดู ชุดนี้นะครับ ชุดหัวกอแกกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับมันจะเป็นตัวเสริมนะครับ เพื่อที่ช่วยให้เราหมุน จับหมุนได้นะครับ นี่ครับสมมติเราต่อไปอย่างนี้ปุ๊บ เวลาเราขันเราใช้มือนะครับ ช่วยหมุนตัวนี้ได้นะครับถือว่า จับได้ถนัดแล้วก็หมุนได้แรงพอสมควรเลยนะครับแล้วเราค่อยเอา ตัวนี้ไล่อีกทีหนึ่งครับด้ามมือไล่อีกทีหนึ่ง นี่ครับอย่างนี้นะครับ ก็ค่อนข้างแน่นเลยเห็นไหม นี่แน่นมาก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกอย่างนี้ปุ๊บ นี่ครับตัวเนี้ยที่เด็ดเลย มีขาแยกนะครับตัวนี้ ครับ ก็มีชุดหกเหลี่ยมมีชุดค้อนนะครับเป็นด้ามหัวยาง แบบยูดีเทน หัวเหล็ก ด้ามเป็นหนัง กระชับมือมาก ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 27,900 บาทนะครับ ก็ผมจะเหลืออย่างแค่อย่างละชุดนะครับ ก็อันนี้เรามารีวิวให้ดูกันนะครับ